ไปไหนไม่รู้อ่ะ
งั้นแพรวาก็ช่วยล้างจานตรงนี้นะ ล้างจานเป็นนายยะเฟรม ขอให้มีความสุขกับการล้างจานนะคะ
ครับ
ล้างจานให้ด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย
ครับ
มันอื่นไง
ไม่รู้ว่าฉันมันอิจฉา
หาท่ออะไรอุดไว้บ้างสิ
คิดถึงมองไม่เห็นแต่อยู่
รู้ว่าฉันมันเลยช้าหรือว่าสุดท้ายน้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหน
ไม่ชอบร้องอย่างงี้
เป็นเพราะฉันเสียใจ เป็นเพราะฉันชื่นชม ที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ มันจะ
นั่นไง เสลดขี้กระเทอะ
ขี้กระเทอะ
ขี้กระเทอะ
ขี้กระเทอะนี่เหมือนขี้กระตือไหม
ตัวเดียวกันครับ แต่มันเป็นสัพพันเอ้ยมันเป็นพหูพจน์
มันเป็น verb มันเป็น verb สองที่สอง
นี่เหรอ
ขี้กระเทอะเป็นเป็น verb สองที่สองของขี้กระตือก
โอแมน คนละอย่างเลย ขี้กระเทอะ
แต่เป็นเป็นอัน
เป็น verb ช่องที่สองของอ่า
ขิงขากเป็น verb ขี้กระเทอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวขี้กระเทอะ
ขี้กระเทอะ
ขี้กระตือกขี้ขา มันเป็นมันเป็น verb สองหนึ่งสองสองสองสามนะ
มันบ่ได้เกี่ยวของกันเลย
มันเป็น verb หนึ่ง verb สอง verb สามนะ
มันบ่เกี่ยวของกัน
มันเป็น
คนละพอคนละแม่เลยนั่นรุ่นนั้น
คนละพ่อแม่เดียวกันเลย เอ้า โอ้ย
อ๋อ รู้แตก
เสียซะหน่อยเสียกันซะหน่อย
รู้มือรู้มือ
ย้ายขนจานไม่หลาน
เยี่ยงกะ
ขนจานไม่หลานเนี่ย
เอิ้นเท่าแท้ไทย เอิ้นเท่าไร ไม่ทันได้เท่าปานนั้น
เกิดตามมัน ลักษณะทางกายภาพอะเนาะ
เบยลักษณะทางกายภาพ
ไป แรง แรงแรงแรง เดี๋ยวนี้ถือว่าแรง
ก็หลินระยะจะเกียดด้วย
บัวขี้เครียด
เออโอ้ไฟช็อต
อ่า เอาตัวคือจำเนื้อได้เอาอันมือสากลตอนตัวใดสากล
โอ้สองคนลองสองคนหมุนเนาะ
เก่งเนาะ
อ๋อ
บอกมาผมเก่งเนาะ
My shattered dreams and broken heart I'm meaning on a shelf. Now I see it all alone, wishing all my fear was gone.
โอ้โห
โอ้ละเนาะ
A bit oh no.
นางเอ๋ย
ฮะ
เซฟเอาวางไว้เลยก็ได้เอาวางแบบไกลไปเลยก็ได้
เอาวางไว้เลยผมป้าคือไกลแต่คือสิทัน
ครับผม วางไว้เลย
เป็นตะคานเมารถไปเถอะ
ไอ้คือบอกจังสันวางไว้เลย
เอ้า
เป็นตะคานเมารถไปเถอะ
กับสำเนียงง่ายเนาะสำเนียงกันเนาะ
สำเนียงอ้ายเป็นจังซี่บ่
อืม
เป็นตะคานเมารถเนาะ วางไว้เลยเลยสัน
มันหยังแล้วนี่
เล่นไปทัวร์ มุก
หมูมาใส่หรอ
จักมาจากทะเล
ทะเลเหรอ
เรื่องยาสายาสาหลังยาสา
เด็กมุกมาจากไสมุกมาจากทะเล
ฝ้าวเนี่ยเฮ้ย
ไม่
<laughs>
ไม่
เปลี่ยนมาเปล่าเลยเฮ้ย
ป้าได้ให้หมอมาดิ
อ๋อนั่นล่ะ
เอาเลยเสียวเลยวันว่าเสียว
ไม่ต้องมาตบหัวพร้อม
ป้าแรงเลยนี่แรงเลยนี่
ตอนนี้เฮ้ยหมดละมันมา ขาบอหนองไส้มาขำมาขำคุ้นแต่ว่าอย่างนี้
ขอบคุณขอบคุณ
จะรักตีผมเด้อ
รักตีเนี่ยนั่งนอนแล้ว
เอา นิ้วโปรตีนอัดดังไว้
นิ้วโปรตีนก็นิ้วสี่ ปูดหูดังไว้ หันใจบ่ออก
โหด โหดร้าย เฮ้ยเขาเจ้า <laughs> ครูบอกว่าอย่าให้เขาเว้าลาวให้เว้าภาษาไทย
ภาษาต่างประเทศได้นี่
แล้วอย่าให้เว่าแล้วว่าแล้ว
แหมว่าลาว
เบาหลาว ไม่ได้เบาหลาวเด้อเบาอีสานเด้อ
เออเว้าอีสานนั่นล่ะ
เราย้ายเนาะเอามาบอกลาวเนาะเออมาบอกอีสานเนาะ
โอ้เว้าไทย
เอาไทย
พูดไทย
พูดไทยกลาง
เอามาพูดไทยกันนี่แหละ
ไทยกลางไทยกลาง ด่วนปฏิบัติ ไทยไทยโอ้ยยายมานะโอ้ยไทยกระเดย
ยาย
ไทยก็เดย
ไทยก็เลยเนี่ย
คือมาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
นั่นตอนนี้
สำเนียงไม่ออกเลยนะฟังไม่ออกเลยอ่ะเนียนมากอ่ะ
ฮะทำไมมาเฮ็ดจังซี่
เอาไหมเอาไหมเริ่มไหม
มันไม่แม่นนะ
ยาย
ทำไมเหรอคุณตา
ไอ้พ่อลุงอยู่เนี่ย
พ่อลุง
ใคร
โอ๊ยเอาอีกแล้วพ่อลุง
พ่อลุง
บักลา
ลุงกับว่าลุงกันซื้อเนี่ยพ่อลุง
บักลา
พ่อลุง
โอ้ยบ่หัวจะอยากหัวเหรอ
พ่อลุงแม่ป้า
ไม่ไม่ได้กิน
เสียงหัวเราะ
ยายพ่อลุงแม่ป้า
พี่ไม่ได้กินพี่ได้กิน
พี่ไม่ได้กิน ป้ายายเอาออกจากอันเต้าหอยได้เพียงเนื้อน้ำตาลไหม
เนี่ย
มันลืมข้าวไหมเนื้อน้ำตาลข่อย
เขาถอดปาก
เอ้าไม่ได้กิน
นึกว่าจะเว้าไทย
เขาบอกมันแหงติดเหรอ
เกินไปดอกกันสิว่าอย่าลองร้อยเนาะ เป็นหมา
ทำไรทำไรหลักฐานหรอเออเนี้ยนี่ดิ
เนี่ย
อะไรล่ะคือ
เสียเสียนะ
จากงามแล้วบริโกนเสียจังหวะ จะบอกเล่าดูเหมือนจะบอกอีสานดู
เว้ย
อย่าพูดอีสานเดี๋ยวเราจะไม่ได้สำเนียงไทยนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะติด
เดี๋ยวว่าอีสานเรา
เดี๋ยวเราจะติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะติดเราต้องเขาต้องพูดอย่างอย่างนี้
จังจังงี้ เก็บกลิ้น
เก็บกกลิ้นไหม
เก็บกลิ้นแทนอ่ะ
ชีเซ็ตบ่อุ้ยจะเช็ดไหม
สีเซ็ตไหม สีเซ็ตบอ เอาสำเนียงแต่คำลาว
ไม่เอาภาษาไทยนี่แหละ
ซีเฟสไหมล่ะ แต่ภาษาไทยแล้วอ่ะ ไม่เป็นไภาษาอีสาน
เอาอีกอย่าง
ไทยกลางไทยกลาง
ไทยไทยกลาง
เอาข้าวของเครื่องออกนอกห้องแต่ไม่กล้าลบรูปเธอจาก memory ที่อยู่ในกล้องถึงเข้าใจความรู้สึกของ
เราต้องซ้อม